สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยพามาดูสวนพริกของพ่อพยนต์นะคะพ่ออยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
อืม ห้าทับสี่
ห้าทับสี่
หมู่สี่
หมู่สี่
ตำบลเกาะเทโพ
ตำบลกอเดโบ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
เนี่ยอุทัยมั้ง
<laughs>
ไม่ใช่โคราช
พ่อเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่งโรจน์นาโนของเราเนาะพ่อเนาะ
อ่าอ่า
อันนี้พริกทำปีแรก
เนี่ย
แต่เก็บไปแล้วสามหน
ผลที่สามเนี่ย
หนที่สามเป็นไงพ่อประทับใจไหม
อ่า ดีประทับใจ
ประทับใจของน้อยนาโนนี่ถือว่าผ่านเนาะ
อ่า เออ
ผ่านไปเลยหรือว่าใช้ใช้ได้
ผ่าน ผ่านไปเลย
โอ้ยก็นึกว่าจะสั้น
เออ
แล้วกลับมาอีก
กลับมาอีกถือว่าดีเนาะพ่อเนาะ
เออ เออดีดี
ดกดีอันนั้น
โอเค
ฝั่งนู้นพ่อทำอะไรเอ่ย
มาละ
มะละดกดีไหมคะพ่อ
มัน เบาแล้วน่ะมันแก่ต้นแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้ดูดูความดกของพริกนะคะ
อืม
อันนี้ รุ่นที่สามใช่ไหมพ่อ
อืม ใช่ใช่
ความดกของพริก
โอเคอีตอนดกๆนั้นไม่มาถ่าย
เออตอนดกไม่มา
บอเป็นหยังบอเป็นหยังรุ่นสามได้ขนาดนี้ก็ถือว่าหรู
แล้วก็ นัด นัดเราบอก เดี๋ยวไปส่งพี่โลก
นัดแล้วไม่เป็นนัดเอ้ย
แล้วเวลาเราก็กำลังง่วงก็ง่วง
ง่วงก็ง่วงแถม
ง่วงก็ง่วง
เรียก
ยั่วแล้ว
ปลุกเรา
ก็เรียก
ต้องเก็บ
อีก
ออกมาให้ลุกออกมา
มันโทรมาสองรอบสามรอบ
เราก็หลับ
มาดูแปลงมะระขี้นกของพ่อเนาะ
อืม
อันนี้พ่อเก็บทุกวันเลยใช่ไหม
เก็บทุกวันนะเก็บ
ได้วันละกี่โลคะพ่อ
วันละห้าโลสิบโลสุดแท้แต่
วันละห้าโลสิบโลขายเองคือคือพ่อปลูกเฉพาะเท่าที่แบบพ่อเก็บทันแล้วก็พอขายเนาะพ่อเนาะ
ขายเอง อืม อืม พอขายวันวัน
อันนี้พ่อฉีดไปกี่เที่ยวคะเนี่ย
ประมาณสามสี่เที่ยว
แต่มันก็ดกดีเนาะพ่อเนาะนี่ทุกทุกตาเลยนก
ดก
ซูมดูเด้อ แต่อันนี้เราต้องเก็บวันเว้นวันใช่ไหมเมื่อเช้าพ่อเพิ่งเก็บไปใช่ไหมคะนี่นี่นะคะทุกทุกทุกตา
อืม ก็เก็บไปเมื่อเช้านี้
เป็นอย่างนี้แล้วก็ลูกมันค่อนข้างที่จะต้อนแล้วพ่อเก็บไปเมื่อเช้า ถือว่าประทับใจอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออประทับใจ
ผ่านใช้ได้เนาะ
เออ
ถ้ามีคนโทรมาถามเขาไม่เชื่อ
อืม
โทรมาเบอร์เบอร์โทรพ่อได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์อะไรพี่
ศูนย์แปดห้า
โคยี่ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
เก้าศูนย์สี่ศูนย์
เก้าศูนย์สี่ศูนย์เบอร์พ่อพยนต์นะคะ
อ่า อ่า
โอเคขอบคุณมากค่ะ
อ่า อ่า